คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับนี่คือผมนะฮะไม่เกิดปืนมากันนะครับอยู่ผมแอดมินบูมกับรอบจะส่งวันที่ 15 ตุลาคม 2564 นะครับมีทั้งหมด 5 ท่านนะครับนะวันนี้มีทั้งหมด 5 ท่านนะเดี๋ยวเข้ามาดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับนะวันนี้ก็จะเป็น double นะครับคู่ double นะก็ double ก็เป็น Sig Sauer V320 double นะครับทั้งคู่นะก็ของคุณวีรพจน์และก็ของคุณณัฐภูมินะครับนะแล้วก็มาเป็นรอบ double คิมเบอร์สีควันบุหรี่นะครับสังเกตดูนะเขาจะสั่งเหมือนกันนะครับแต่ละรอบนะแต่คนละที่เลยนะแต่ว่าเขาเหมือนเขานัดกันมานะครับต้องขอบคุณมากอันนี้ก็จะเป็นคิมเบอร์ควันบุหรี่ทั้งคู่นะครับแต่ว่าแตกต่างนะครับที่ประกับนะครับนะประกับอันนี้จะเป็นประกับ G10 นะครับซึ่งตอนนี้ของเราจะมีเป็นลายนี้เนาะเป็นลาย น้ำตาลนะครับดำน้ำตาลนะครับ สวยนะ สวยมันพอๆกับ เหมือนกับลายไม้นะแต่มันสวยกว่านะครับ สวยกว่าผมว่ามันสวยกว่าเดิมนะแล้วก็อันนี้เป็นไม้ธรรมดานะครับนะก็อันนี้ของคุณกิติชัยนะครับนะของคุณกิติชัยเดี๋ยวมาลองดูนะครับนะ ว่าระบบเป็นไงบ้างนะครับนะตัวนี้แถม ถุงมือทุกตัวนะแถมถุงมือทุกตัวนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปรับ magazine ลงไปนะครับเสียงสไลด์ค่อนข้างเยอะเพราะนะครับคันขวาสไลด์ไม่มีติดขัดนะคันขวาสไลด์ไม่มีติดขัดนะครับนะแล้วก็เรื่องระบบ safe นะครับนะนกขึ้นแล้วนะครับ ไม่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะครับนะ ขึ้น safe คู่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะครับนะปรับ safe คู่ลงมากดหลังอ่อนลั่นไกได้นะครับนะ คันขวาสไลด์ดีมากนะครับลั่นไกนะครับ แล้วก็มาลองดูนะครับ ระบบ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะโอเคเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับนะผมจะลองคัดปลอกกับปลอกทอง3ปลอกเงิน3นะครับ นะ Kuzey เนี่ยมันได้ทั้ง2ปลอกอยู่แล้วนะครับ สบายใจได้นะครับนะ ปลอกเงิน3นะครับ ทอง3นะครับ รวมเป็น6นัดนะทั้งหมดนะครับ ลองดูกันนะครับ คิมเบอร์ตัวแรกนะครับ เป็นประกับไม้นะมันแตกต่างกันอยู่ที่ประกับอยู่แล้วเนาะไม่ต้อง กลัวว่าจะสลับนะ โอเคนะครับนะนี่เป็นประกับไม้นะครับคิมเบอร์ตัวแรกนะครับควันบุหรี่นะครับ6นัด1 2 3 4 5 6นะครับนะลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับ ก็ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะปรับ magazine ลงมานะครับ ได้เลยนะ เราต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ นิ้วต้องแข็งนะ แล้วก็ถ้าไม่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะครับ ขึ้น safe คู่นะครับ ผมจะลองขึ้นอีกข้างหนึ่งเห็นไหมก็ลั่นไกไม่ได้นะครับ ปรับลงมานะผมปรับให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับลั่นไกได้นะครับนะระบบปกตินะครับโอเค กดแม็กล่วงเลยนะครับ อันนี้น่าจะมีเขม่าจากโรงงานนะ ต้องพูดตรงๆนะ เพราะว่าโรงงานเขา test มานะครับ ไม่ใช่พวกผม test นะ โรงงานเขา test นะครับ เดี๋ยวนี้Kuzeyจะลง test ทุกตัวมั้งอันนี้ผมก็ไม่ได้ดูแม็กนะ อ๋อ อันนี้ไม่มี test นะครับ นะน่าจะสุ่ม test นะมาลองดูนะครับ อันนี้เป็นประกับ G10 นะ สวยมากนะ สวยมากนะครับ แล้วก็หายากนะครับ ประกับ G10 ที่มัน safe คู่ได้นะครับนะ ถ้าสั่งในเน็ตเนี่ยผมไม่แนะนำเลยเพราะมันใส่ไม่ได้นะครับ มันมาใส่กับ Kuzey ไม่ได้ มันใส่ได้กับของแอคซานะครับนะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine นะครับ เสียงสไลด์เพราะนะครับ คันขวาสไลด์ไม่มีติดขัดนะ ของคุณกัปนาตนะครับนะ คันขวาสไลด์ไม่มีติดขัดนะครับผมชอบนะประกับอันเนี้ยชอบมากนะครับนะอ่ะ นกขึ้นแล้วนะครับ ไม่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะครับ ขึ้น safe คู่นะครับนะขึ้น safe คู่นะครับ กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้เห็นไหมบีบปรับ safe คู่ลงมานะครับ กดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับนะระบบปกตินะครับนะ แต่มาลองดูการคัดปลอกกันเหมือนกันนะครับ เงิน3ทอง3เช่นเดิมนะครับ เงิน3ทอง3เช่นเดิม อันนี้เงินนะ เงินใส่ไปก่อนนะครับ นะเงิน3นะครับ แล้วก็ทอง3นะครับ เงิน3ทอง3นะครับ มีการก่อสร้างอยู่นะ ต้องขออภัยด้วยถ้ามีเสียงรบกวนนะครับนะ มีการก่อสร้างอยู่นะครับ มีการอย่างที่บอกนะ มีการสร้างสระว่ายน้ำด้วยเนาะ สระว่ายน้ำนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า จะคัดปลอกได้ดีไหมเหมือนตัวแรกไหมนะครับคิมเบอร์นี้ประกับ G10 นะครับนะ1 2 3นะครับ4 5 6นะครับลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ มันไม่ได้มีแรงแก๊สตีออกมันก็เลยไม่ออกนะครับ เทออกนิดนึงนะครับ กดลงนะครับนะ ไม่กดหลัง on ลั่นไกไม่ได้นะครับนกขึ้นนะ ขึ้น safe คู่นะครับกดหลัง on ลั่นไกไม่ได้นะครับเห็นไหม ปรับ safe คู่ลงมากดหลัง on เรียบร้อยลั่นไกได้นะครับ สวยนะ แม็กเด้งเลยนะครับแม็กเด้งเลยนะครับ สวย แถมถุงมือทั้งคู่นะครับบอกแล้วชุด double นะ อันนี้มา double นะครับ SIG ต่อไป SIG Sauer P2 ของคุณณัฐภูมินะครับนะตัวนี้ได้2แม็กอันนี้แถมให้พิเศษเพราะลูกค้าซื้อเยอะแล้วนะครับให้ไป2นัดนะครับก็ตัวนี้เป็นเลขโค้ดลงท้าย22คู่นะ เลขคู่นะครับแล้วก็ ไม่ได้ขึ้นลำก็ยังดำอยู่นะครับเดี๋ยวลองขึ้นลำให้ดูนะครับจุดแดงเตือนเห็นไหมมีจุดแดงนะครับลั่นไกได้ double action ได้นะครับลองดูใส่แม็กกันบ้างนะครับนะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine นะครับร่วงเลยนะครับนะเห็นไหมร่วงเลยนะครับเสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพราะนะครับคันขวาสไลด์ไม่มีติดขัดนะศูนย์หน้าศูนย์หลังมีครบนะครับนะศูนย์หลังสีขาวศูนย์หน้าสีแดงนะครับเล็งให้ดีนะครับ double action นะครับเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกัน เงิน3ทอง3เช่นเดิมนะครับเงิน3ทอง3เช่นเดิมนะครับรวมเป็น6นัดนะครับ magazine 1แม็กจุได้14นัดนะ ของ Sig Sauer P320 นะครับสามารถใส่กับซองปืนของปืนแท้ได้เลยนะครับสเกลเท่ากันนะครับ สเกลเท่ากัน นะครับชุดแต่งอะไรใส่ได้หมดนะครับ อ่ะมาลองดูกันนะครับ6นัดนะครับกับ Sig Sauer P320 ตัวนี้นะครับ22นะตัวนี้1 2 3 4 5 6เรื่องระบบการคัดปลอกของ SIG เนี่ยผมมั่นใจว่าดีมากนะครับลูกหัวสไลด์ค้างปรับลงไปจุดแดงเตือนนะครับลั่นไกทิ้งเห็นไหมหายไปนะครับ double action นะครับนะก็หมดแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรแล้วนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับแม่มันน่าจะมี safe คู่มาให้อย่างนึงนะถ้ามี safe คู่นี่จะดีมากเลยนะ safe คู่แบบนะเหมือนปืนจริงอะนะ เขาน่าจะพัฒนานะอันนี้แต่อย่างว่าแหละชุดนี้เขาจัดโปรเลออกนะครับ นะต่อไปก็เป็นตัวหนึ่งนะครับของคุณ วีรพจน์นะครับอันนี้เป็นตัว96นะครับนะตัว96นะ ไม่ขึ้นลำเหมือนกันยังดำอยู่นะครับขึ้นลำนะครับสีแดงเห็นไหมแล้วก็ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ mark แดงศูนย์หน้าศูนย์ โอเค เปิดกระทิ้งนะครับเห็นไหมจุดแดงหายนะครับ double action ได้นะครับ ลองใส่แม็กดูบ้างนะครับของแถมจะมีให้ตลอดนะแต่จะมีเล็กๆน้อยๆแล้วนะเพราะว่าจะหมดโปรแล้วนะครับนะของแถมเนี่ยให้หมดเลยนะให้ทุกคนนะอ่ะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine ร่วงเลยนะครับเสียงคันขวาสไลด์ดีนะครับไม่มีติดขัดเลยนะครับจุดแดงนะครับลั่นไกทิ้งนะครับ double action นะครับลองดูการคัดปลอกกัน เงิน3ทอง3เหมือนเดิมนะครับอย่างละ6นัดเหมือนเดิมแต่แม็กนุ่มนะผมชอบมากเลยใส่ง่าย SIG Glock Kuzey นะ เป็นปืนที่เหมาะดีนะสำหรับคนนักสะสมนักเล่นนะ มันนุ่มมันลื่นแล้วก็มันสบายๆนะครับ เป็นปืนที่ไม่ค่อยมีปัญหาด้วยนะครับนะ ถ้าเมื่อก่อนไม่ใช่นะเมื่อก่อนก็ปัญหาเยอะมากนะครับแม็กฝืดด้วยแล้วก็นะลิ้นแม็กสึกนะเดี๋ยวนี้แก้มาใหม่หมดแล้วอ่ะมาดู SIG มั่งนะครับผมตัวที่2นะครับ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4นะครับ5นะครับ6นะครับผมนะก็เรียบร้อยนะครับทั้ง6นัดนะครับโหสุดยอดเลยนะ ดูนะครับปรับลงนะครับลูกหมดสไลด์ค้างปรับลงนะครับจุดแดงเตือนนะครับจุดแดงเตือนนะครับลั่นไก double action นะครับจุดแดงหายนะพอ double action ไปนะครับนะกด magazine ร่วงเลยนะครับนะโอเคนะก็นี่นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับอ่ะให้ดูเลขโค้ดนะครับ96นะครับไม่มีสลับนะโอเคนะ96ลั่นไกทิ้งก่อนไม่มีจุดแดง <laughs> เดี๋ยวลูกค้านี่นะครับอ่ะก็เรียบร้อยโอ้ยยังไม่ปลดแม็กให้ลูกค้าเลยนะครับก็เรียบร้อยนะครับวันนี้นะทั้ง4กระบอกเลยนะครับก็รีวิวให้เรียบร้อยนะครับนะ โอเคนะครับก็แถมให้ของแถมหมดเลยแล้วก็มีกระสุน1ท่านของคุณสายันนะเป็น โอคุซานก็แถมให้อีกนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้คัดแล้วมันกระเด็นนะครับ
ซึ่งกระเด็น
โอเคนะครับนะก็รอบวันนี้นะครับรอบวันที่15ตุลาคม2564นะครับก็รีวิวเรียบร้อยนะครับถ้ามีเสียงอะไรสอดแทรกเข้ามาต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากก่อสร้างอยู่เนาะทำสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็มันติดถนนด้วยนะครับนะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็รีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากเป็นลูกค้าของเราอยากเป็นลูกค้าของเราแบบนี้อยากดูรีวิวของตัวเองอย่างนี้ add ID แล้วมาสั่งสินค้านะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับกดติดตามกด subscribe คลิปยูทูบเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้นะครับแพ็คส่งให้ลูกค้าก่อนครับสวัสดีครับ โอเคครับรอบจะส่งวันที่15ตุลาคม2564นะครับแพ็คเรียบร้อยทั้ง5ท่านนะครับผมนะเรามาดูกันมีใครบ้างมีของคุณวีรพจน์นะครับผมนะ1ท่านแล้วก็ของคุณณัฐภูมินะครับของคุณกิติชัยจับใจนะครับของคุณสายันนะครับกระสุนนะครับแล้วก็ของคุณกัปปนาใจห้าวนะครับคิมเบอร์นะฮะก็ ทั้ง5ท่านนะครับแพ็คเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนำไปส่งให้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิปยูทูบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าก่อนครับสวัสดีครับ